สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง MamaNin VLOG ค่ะ วันนี้เรามีบอนสีนางวารีค่ะ นี่เลย นางวารีนะคะ ใบจะเป็นสีเขียวคลาสสิกค่ะ นี่เลย กระดูกสีขาว สะดือสีออกส้มอ่อนนะคะ แล้วก็มีปะสีชมพูนิดนึง ดูแรกๆอาจจะไม่สวยนะคะ แต่พอกัดสีแล้วเนี่ยจะสวย ดูลำต้นค่ะ แข็งแรง เริ่มทิ้งใบแล้วนะคะ เริ่มเข้าหน้าหนาวบอนสีเราเริ่มทิ้งใบแล้ว ใบไหนเฉาลงไปแล้วเราก็ตัดทิ้ง ก้านแข็งแรงค่ะ บอนสีนางวารีนี้เป็นอยู่ในตับขุนแผนนะคะ นางวารีเป็นภรรยาอีกคนของขุนแผนค่ะ เป็นบอนสีเก่าแก่ขาวเปอะเปอะเปอะเลอะเลอะค่ะ เวลาต้นใหญ่จะกัดสีออกเป็นสีชมพู ผสมสีขาวนะคะ สาดด้วยสีเขียว มีใบคลาสสิกมากค่ะ สวย เป็นบอนสีเก่าแก่นะคะ น่าสะสม นี่ ตอนนี้ต้นของเรายังไม่กัด ยังไม่โตเต็มที่นะคะ พอเริ่มโตเต็มที่จะกัดเป็นสีสวยเลยค่ะ นี่คือบอนสีนางวารีของบ้านเราค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดยังไม่มีหามาสะสมได้นะคะ กัดสีแล้วสวย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ